ครับ
นี่จ้ะ นี่โอ้ยติดกัน
ติดกันเลย
นี่ นะ
โอ้ขาบักไง
งามขนาด ดอกนี้สวยมากจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้า ดอกตะมุตะมิ โอ้ย งามงาม ดอกนี้งามแฮงจ้ะ อยู่มักดอกแบบนี้ ขึ้นดู เก็บกันแบบฟินฟินรัวรัวจวดจวดโลดเด้อ โอ้ยมีอยู่เมื่อนี้ก็ได้พี่ฟิล์ม สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พาพี่น้องเข้าป่าอีกคือเก่าเลยจ้าพ่อพี่น้องจ้ามื้อนี้มาเก็บเห็ดตะไคร้พ่อพี่น้องจ้า โอ้ยเป็นจ้ะ บ่ได้มามื้อนึงพ่อแม่พี่น้อง เว้นไว้ให้เพิ่นใหญ่เนาะ จ้ะ มาฮอดกับพ่อเลย โอ้ยดอกงามๆเลยจ้าอีกดอกนึงทางเลย อุ้ย
สามดอกน้องอยู่
อุ้ยตีลังกา
ศูนย์แล้ว
แม่นบ่เห็นนี่ แสดงว่าขึ้นหลายอยู่ด้วยนี่เนาะ จ้ะพ่อพี่น้อง งามขนาดเลย แล้วนี่ดู บ่ไหวแล้ว เปิดมากับหมาเลยได้ไง อุ้ยนี่นี่นี่
ดอกงาม
ยังน้อยอยู่นี่ บ่เห็น โอ้ยหลายอยู่พี่ซิ
เคลียร์ครับ
มาเล่นนำกันจ้ะพ่อพี่น้องเมื่อวานนี้ได้เก็บเห็ดปวกเห็ดโคน เมื่อนี้ มาเข้าป่าหาเห็ดตะไคร้คือเก่า โอ้ยนี่ไง หลายอยู่จ้าพี่น้องได้เก็บอีกแล้วอ้าว เปื่อยแล้ว
ไหวแล้ว
ให้เป็นเสื้อซะ
ฝุ่นข้างในนี่ พี่เห็น
นี่จ้ะ
นะ
นี่จ้ะ เห็ดหยังบ่ออกเห็ดตะไคร้นี่ออกให้น้องอิ๋วได้เก็บตลอดเลยพี่น้องจ๋า นี่ดอกงามๆ โอ้ นะ
ดอกใหญ่
พออีกแล้ว นี่จ้ะ ดอกนึง พอได้เก็บตื่มกันไปเรื่อยๆ โอ้ย มีให้เก็บอยู่พ่อพี่น้องจ้ะ เห็ดตะไค เห็ดตะไค นี่ พุ้นอีกดอกนึงจ้ะ ตื่มกันไป พอได้แจ่วเนาะ เยอะเลยพี่ฟิล์ม อุ้ย บ่ได้มามื้อนึงพ่อแม่พี่น้อง บ่คิดว่าเพิ่นสิขึ้นหลายปานนี้
แม่นครับ
พี่จ้ะ
บานบักงามเลย ข้างหลังน้องอิ๋วก็มีเด้
ฮะ
ข้างหลังน้องอิ๋ว
อันนี้บอก
แม่น
อันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้นี่เห็นอยู่ทางหั้น อันนี้
เด้ ขาวอยู่
โอ้ย เก็บกันรัวๆ ไปเลยจ้า ของพี่น้องจ๋า พุ้นนะ ปื๊ด พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ สองดอก โอ้ย ได้เก็บแล้ว บ่ได้เก็บนาน ก็สิตื่นเต้นแหน่เด้อจ้า โอ้ย นี่นะ ไปพี่น้อง
สวยๆ เลย
พุ้น ว้าย พุ้น พุ้น พุ้น
โอ้ย ดอกนั้นแฮงงาม
ยาวไป ยาวไป น่ะ โอ้ย ดอกบักแข็งเลยเด้อจ้า บ่ได้นั่นเลยเด้อนี่ ดอกแข็งดอกงามขนาดเลย นะ น้องๆ จ๋า มาแป๊บเดียว เพิ่งจะเข้ามาเด้อจ้านี่ ได้หลายเลย ได้แจ่วนึ่งแล้วจ้ะ พุ้น ทางพุ้นก็อีกดอกนึง เจอรัวๆ เลย
เก็บรัวๆ เลยครับวันนี้
แม่น มามื้อนั้นยังบ่หลายเท่ามื้อนี้ มื้อนี้หลายครับพี่น้อง
มีหลาย
โอ้ย พุ้นๆ ยาว
โอ้
ตะไค เห็ดตะไค โอ้ย ดอกแข็งปัดเลย อุ้ย สวยขนาดดอกนี้ ก็จะอีกดอกนึง พุ้น ยังพุ้นอีก โอ้ย ดอกกลมอุดหลุดเลยทางพุ้น ดอกตะมุตะมิ นี่จ้ะ เห็นไหม พุ้นทางพุ้น
ไกลๆ ครับ
แม่น ยับไปใกล้ๆ ก่อนไป นี่พี่น้องจ๋า ดอกตะมุตะมิ กลมเลย โอ้ย โอ้ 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 จังใดนี่ โอ้ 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 เบิ่งดีๆ เด้อ เมื่อกี้อยู่ใต้ใบไม้พุ้นนะ น้องอิ๋วเห็น แม่นครับ อยู่ไกลๆ เลยจ้ะ อันนี้ก็มีนะ
เด้
โอ้ย ดอกหนาสูง อันนี้แทะหนาเอ็นดู เก็บเล็กผสมน้อยตื่มกันไปเลยจ้ะ
ดอกกลมๆ
โอ้ สวย เลือกเอา ตัวนี้คือเปื่อย นี่ฟินี่อยู่ข้างในผมจะเรียงกันเลยไหม นี่ก่อน ช่วงนี้ก็สิมีแต่เห็ดตะไคร่นี่แหละจ้ะพี่น้องป่านี่ ยังบ่เห็นเห็ดอื่นเลย
แม่น
แต่ว่าเห็ดพอเห็ดตะไคร่เริ่มสิแบบวายๆพุ่นแล้วจ้ะถ้าได้ฝนเพิ่มพุ่นเห็ดละโงกเขาก็สิออก มีความหวังให้แต่เห็ดละโงกออกเลย จ้ะ ยาวไปจ้ะ โอ้มื้อนี้มาได้เก็บหลายกว่ามื้อนั้นอยู่ได้เนาะ
แม่น
เจอกันแบบรัวๆเลย ยาวไปยาวไปเลย ดอกนี้สวยมากจ้า โอ้ขา ยาวเลยคนอีกดอกนึงจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยอีกดอกนึง เรียงเลย มีอีกบ่ จะได้เก็บทีเดียว
นี่ แม่น ลุยเลย
ย่างบ่ได้ไกลเลยนี่พ่อพี่น้องจ้ะ ติดกันเลย โอ้โห อลังการขาเห็ด
ขาใหญ่
ขาเล็กหลบไปขาใหญ่จะเดินบ่
<laughs>
เฮ็ดแล้วบ่ ขอส่งเบิ่งดู ป่ายังแห้งอยู่นะจ๊ะบ่ค่อยชุ่มเลยเนาะ ป่ายังแห้งอยู่
แม่นครับ ถ้าฝนตกหนัก
เห็ดตะไคร้มันมักออกป่าแห้งๆ ดอกเห็ดน่าเอ็นดู ตะมุตามิโอ้ย ตามิ มือเก็บแต่ว่าตาบ่ได้แนมเด้เอ้ยตาแนมเด้อพ่อพี่น้อง
ตา
มือเก็บตาแนมเห็ดเด้
<laughs> หันซ้ายหันขวาอยู่นะครับ เด้
พอเรื่อยๆจ้ะทีละดอกสองดอกก็ พอได้เก็บไป
แม่น เก็บไปเก็บมาก็สิได้ครึ่งตะกร้าแล้ว
แม่นหลายมือนี่
แม่นครับ
ออกหลาย
ตะมุตะมิเนาะ
แม่น นี่จ้ะ
อีกดอกหนึ่ง หมุดเข้าไปเอาแล้ว <laughs> ได้ค้านเข้าไปเอา
อุ้ย เก็บพอได้เก็บ
หลายบ่
อุ้ยมัน เน่าหมดเนาะ นี่ เปื่อยแล้ว
ว้าย
นี่ดอกนี่งามอยู่จ้ะ สองดอกเลย ทางนี้ งามมาแต่ไกลเลยแบบนี้
แมนสวยมาก ไหน
โอ้ยสวยละ1 2 3 4โอ้ยเรียงกันเต็มไปหมดเลยจ้า
เอาดอกไหนก่อน
เดี๋ยวนี่เห็นบ่นี่
อุ้ยดอกนี้งามคักครับ
โอ้ยงามทุกดอก แนมมาเห็นบักตั้งไกลเลยผุนซ่อนกันอยู่ผุน 3 ดอก4
เนาะคุณเนาะ
ดอกเอา
อ๋อเอามองนี่ก่อนเอามองนี่ก่อน <laughs> โอ้ยเป็นการนี่ดอกนี้งาม
งามเนาะ มีแต่ดอกงามๆโอ้
แมนครับผม นะขากันไง
ยแมงกะห้องพ่อพี่น้องจ๋า แมงห้องโอ้ยเดี๋ยวพุ่น
โอ้ยไปทางใดก่อนเนาะ
หมุนเลย
<laughs> หมุนเลยครับ
แล้วดอกก็มีแต่ดอกงามๆพ่อนี่
แมน
พุ่นนะพี่นะอีกดอกนึงจ้ะ
งามมาก
พุ่นนะเรียงไปเลย พี่ฟิล์ม
เต็มเลยเต็มเลย อู้คุณนะ
หันไปก็เจอพี่เนี่ย มีแต่ดอกงามๆพุ่น โอ้ยเต็มไม้เต็มมือแล้วเด้อ มึงดอก
นะ
ขาพุ่นนะพุ่นจะอีกดอกนึง พุ่นอีกดอกนึงจ้ะพุ่นอีกดอกนึง สองดอก
กล่องไปประทันแล้วครับ
อู้เยอะเยอะเอาพุ่นก่อน
<laughs> หลายแฮง คุณน่ะคุณน่ะ
เยอะเยอะเยอะพอพี่น้อง พอได้เก็บจ้ะ
เปิดไปไหมน้อง
อุ้
โอ
ย้
เพีย
อุ้
โอ้ยดอกนั่นแฮงคัก
ย เต็มเลยเต็มเลย
เป็นก้อนเลยครับ
มึงดีๆบอกตัวเองนี่แหละนะ
<laughs>
พี่จ้ะอีกข้างจ้ะ โอ้ยงามคัก นะ
ซองซองเบิ้ง
เห็นอยู่ทางคุณเป็นกลุ่มเลยเมื่อกี้นี่ค่ะ
ไป ทางใดทางใด
ใต้ต้นไม้ต้นนั้นน่ะอันนี้เอาได้อยู่บน โอ้ยได้อยู่จ้ะดอกยังแข็งเลย คุณใต้ต้นไม้ต้นนั้นนะพี่ฟิล์มเป็นกลุ่มเลยจ้ะ นี่ โอ้ยงามขนาดเลย เห็นไหม คุณนะ
ป๊าด
นี่
งามงาม
นะนะ เห็นไหม
กินครับ
นี่จ้ะ นี่เอาเลยเนาะ
เอาเลย
โอ้ย
ติดกันเลย
งามขนาดเลยจ้ะ เอ้าผิดฝั่ง ก็ว่าอยู่มีดคือบ่คม
<laughs>
ขา นี่จ้ะ
โอ้ขาบักไง
งามขนาด งามครับ
ป๊าด
เรียงเลย โอ้ย งามงาม โอ้ย เอาเลยจ้ะ
ลุยเลยครับ
เรียงกันแบบนี้เลยดิ อันนี้ไม่ไหวแล้วให้เป็นเชือกกันต่อไป มีอีกแน่เลยทางนี้มันเยอะอยู่ด้วยพี่ฟิล์ม พอได้เก็บกันเรื่อยๆอุ๊ยน่าเอ็นดูจังดอกนี้เอาเหมือนเดิม มือเก็บหันตาหันไม่ได้เบิ่งน้ำมือเด้
ตาแนมรอบๆ <laughs> แนมหาเห็ด
ก็จะอีกดอกนึง ดอกนี้งามแฮงจ้ะ อยู่มักดอกแบบนี้โอ้ย มันกลมดี
แมน
งามจ้ะ อุ้ยตกใจ ขี้เกียจมาเบิ่งได้ไหมงามขนาดเลยมันเป็นตุ๊กแกป่านี่หาดูยากแล้วนะ
อุ้ยงาม
โอ้ยตกใจไปเลย นี่พ่อพี่น้องเป็นสัตว์หาดูยากแล้ว แล้วก็แบบอันนี้ด้วยเป็นแบบเพิ่นเอาไปเลี้ยงกันอะเอาเป็นตุ๊กแกชนิดนี้แหละที่เพิ่นเอาไปเลี้ยงกันเอาเชื่องคือเชื่องแท้ จับได้แน่นี่
ให้เพิ่นไปแล้วอุ้ยงามเนาะ
นี่แหละตุ๊กแกอันนี้แหละที่เพิ่นเอาไปเลี้ยงกันอะ ตกใจเพิ่นเลย
สวยงามมากเลย ผู้ใดก็ตกใจแล้วลายจังสี่เนาะ <laughs> ตากล้องอะขวัญเสียมาเด้อขวัญเอ้ย
แต่กล้องขวัญเสียแล้วน้องอิวล่ะแต่ว่าเพิ่นเชื่องมากเลยนะแบบบ่กลัวคนน่ะ จับได้ด้วยเนี่ยเชื่องมากเลย
ไปแล้ว
ตุ๊กแกป่า
เนียนครับสวยงามมาก
ได้เก็บเรื่อยๆ โอ้ ขายาวขนาด จะแม่นนี่จ้ะ
กลมเลย
นี่จ้ะ เอ้า ขาคือเป็นจังซี่เบิดละ นี่ เฮ้ย คือมุ่นเบิดนี่ โอ้ย มันไผมาเหยียบก่อน เต็มเลย เก็บทาง โอ้ย สวย สวย สวยมากเลย นี่
โอ้
สวยมาก
เลย
ขึ้นอยู่กลางทางเลย เก็บกันแบบฟินๆ รัวๆ จวดๆ โลดเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณจ้า น้องอิ๋วเห็นอยู่ข้างบน ผู้ดอกแบบ โอ้ย
นี่ดอกนึง
โอ้ เห็นเด้อ ข้างบนอีกดอกเด้อ เบ้อเร่อเลยเด้อ เห็นเด้อ งาม ขาใหญ่ขนาดเลย ขาใหญ่จะเดินมาแล้ว พุ้น
อ๋อ
พุ้นนะ
อุ้ย ขาตันอีก
แม่น ทั้งใหญ่ทั้งตัน สมบูรณ์เลยดอกนี้ นี่จ้ะ
สองดอกเลย
โอ้ อลังการขาเห็ดอีกแล้ว โอ้ สวยแท้
ดอกบักใหญ่
สะออนทุกดอกพ่อพี่น้องจ๋า นี่
จะเต็มตะกร้าแล้วครับ
มีแต่เห็ดตะไคล้ล้วนๆ เลยเนาะ บ่มีเห็ดอื่นผสมเลย
แม่นครับ
โอ้ย
ของไผ
ของอิ๋ว ท้องร้องจ๊อกๆ
อ๋อ
โอ้ งามคักทุกคน มื้อนั้นมาเฮาบ่ได้ย่างมาฮอดพี้เนาะ เบิ่งดอกเห็ดมันเป็นเหี่ยวๆ ปะเฮาเบิดละพี้ พี่น้องจ๋า พุ้น ทางพุ้น มื้อนั้นอิ๋วบ่ได้ย่างมาฮอดนี่ โอ้โห เป็นผงเลย
ไหวแล้วครับ
เป็นผุยผงเลย โอ้ งาม เกือบบ่แม่นเปื่อยปะ โอ้ เห็ดก็คือหาก็เริ่มออกนะ ทางพุ้น
นอนแรงแง่งอยู่ครับ
หมูซูนบ่ หมูมาซูน เบิ่งเหี่ยว ตัวเหี่ยวก็ได้ นี่นะ ดอกกำลังน้อยๆ อยู่นะ มีเชื้อเพิ่นค่ะ โอเค เชื้อเห็ดกำลังขึ้น
แม่นครับ
ผลงานของเฮาวันนี้จ้า พ่อพี่น้อง เกือบเต็มตะกร้า นี่ ตะกร้าน้องอิ๋วไซส์ L ได้ใหญ่สุดเด้พ่อพี่น้องจ๋า ถ้าเป็นน้อยกว่านี้ก็สิเต็มอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับผม
นี่จ้า เกือบเต็มตะกร้าพ่อพี่น้อง มีแต่ดอกพอดีงามเลย มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆ นะจ้ะ หมานกว่ามื้อนั้นอีก มื้อหั้นค่ะ เห็ดเพิ่งเริ่มออก มื้อนี้หั้นออกหลายแล้วล่ะจ้ะ แต่ก็เพิ่นมีคนมาหาอยู่บ้างเนาะ แต่ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพ่อพี่น้อง บ่ได้มามื้อนึงมื้อวานนี้ เห็ดก็สิอันนี้แน่ หลายแน่หั้นนะ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็ลาให้พี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้ะ สิพากันกลับบ้านแล้วเนาะ ได้พออยากพอกินแล้วจ้า
ครับ
น้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ว่าสิพากันกลับบ้านพ่อแม่พี่น้องจ้า น้องอิ๋วนี่เตรียมตัวเรียบร้อย ใส่หมวกกันน็อกอย่างดี มาพ้อเห็ดอยู่ข้างทางที่เต็มเลย มาได้ไหม เต็มเลย แต่ว่าดอกค่ะบ่ใหญ่
ดอกน้อย
ๆ เห็นเต็มเลย ใส่หมวกกันน็อกสิเมือแล้วจ้ะเมื่อกี้นี่ โอ้ย ไม่เปื่อย ไปพ่อพี่น้องกลับบ้านอีหลีแล้วจ้าบัดนี้ <laughs> ถ้าเจออีกก็สิจอดเก็บอีกคือเก่าแล้วจ้า